สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากหนังสือปฐมกาลในบทที่สอง ข้อสี่ขอถึงข้อสิบเจ็ด พระวรสารของนักบุญมาระโกในบทที่เจ็ด ข้อสิบสี่ถึงข้อยี่สิบสามนะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงคือเจ้าของชีวิตของมวลมนุษยชาติ ในหนังสือปฐมกาลในวันนี้พระองค์ทรงเป่าลมแห่งชีวิตเข้าในจมูกของเขา มนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิต นะครับ มนุษย์จึงก็เปรียบเหมือน การเป็นถอดแบบมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเวลานี้อดีตและก็อนาคต เพราะว่าต้นกำเนิดของมนุษย์ ต้นกำเนิดของชีวิตมนุษย์ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า และมนุษย์เปรียบเสมือนภาพลักษณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับ ไม่เฉพาะพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา ด้วยความรัก พระองค์ยังทรงเป็นเจ้าของสรรพสิ่ง ทั้งโลกและจักรวาล ทุกทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างขึ้นมาเป็นลำดับขั้น เพื่อให้มนุษย์ได้ชื่นชมยินดี ดังนั้นคุณธรรมแห่งการเคารพเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า จึงเป็นคุณธรรมที่ให้ชีวิต ให้ชีวิตได้มีแต่ความสดชื่น เบิกบาน ร่าเริงแจ่มใส สามารถชื่นชมกับธรรมชาติ ด้วยความสำนึกรู้คุณในพระเมตตารักขององค์พระผู้เป็นเจ้า และยินดีร่วมด้วยช่วยกันรักษาธรรมชาตินี้ไว้ ให้ ลูกๆหลานๆรุ่นๆต่อไป จะได้ชื่นชมกับธรรมชาติ และขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า สำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งด้วยความรัก เพื่อมอบให้กับมนุษยชาติได้อยู่ร่วมกันด้วยความรัก ทนุถนอมธรรมชาติด้วยความรัก ทนุถนอมครอบครัว องค์กรสังคมประเทศชาติ และโลกของเราด้วยความรัก ไม่ต้องการฆ่า มาฆ่ากัน มามีสงคราม มาทะเลาะวิวาท มาอิจฉาริษยากัน แต่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์ได้มีความรักต่อกันและกัน คุณธรรมของการเคารพเชื่อฟัง จึงเป็นคุณธรรมแรก ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีเงื่อนไข ให้กับมนุษย์คนแรกที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้น อย่าได้ไปกินผลไม้ ซึ่งเป็นผลผลไม้ที่มีต้นอยู่ที่กลางสวนนี้ เพราะผลไม้นี้เมื่อกินแล้วจะทำให้เกิดความรู้ดีรู้ชั่ว นี่คือเงื่อนไขเดียวที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบอกกับมนุษย์คนแรกที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น คุณธรรมแห่งการเคารพเชื่อฟังจึงเป็นคุณธรรมที่ก่อให้เกิดความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความสงบใจ ความมีสันติ ความสบาย ไม่หนัก อยู่แบบเบาๆ เมื่อเราเคารพเชื่อฟังในองค์พระผู้เป็นเจ้า การการจะมีคุณธรรมในการเคารพเชื่อฟังได้ ก็ต่อเมื่อภายในหัวใจของเราอัดแน่นเต็มเปี่ยมไปด้วย ความกตัญญูรู้คุณถึงแหล่งที่มาของชีวิตของตนเอง แหล่งที่มาของการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ ที่ตนเองมี ตนเองเป็น ตนเองสุขสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บในวันนี้ ก็เพราะเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นคุณธรรมที่อยู่ภายในใจ บุคคลที่มีคุณธรรมเช่นนี้ จึงสามารถที่จะเคารพเชื่อฟังในองค์พระผู้เป็นเจ้า จนสุดปลายทางชีวิตของเขา ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ไม่สร้างความต่อต้านในสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตรัสสั่งสอน ยินดีเดินตามเสียงเรียกของพระองค์ เป็นต้นในพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าในทุกๆวันที่มนุษย์ทุกคนได้เรียนรู้ถึงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ถ้าภายในใจของบุคคลที่ไม่เคารพเชื่อฟัง อวดดี อวดเก่ง ต้องการตั้งตนเป็นใหญ่ ไม่ต้องการพึ่งพิงองค์พระผู้เป็นเจ้า ผลที่ได้รับคือความตาย ผลที่ได้รับคือความตาย ไม่ได้มีชีวิต ไม่ได้มีสิทธิพิเศษที่จะเข้าสู่สวงสวรรค์ได้ เหมือนกับผู้ที่เคารพเชื่อฟังในองค์พระผู้เป็นเจ้า การเดินทางชีวิตจึงจำเป็นต้องเลือกเดิน ถ้าเรามีความเคารพเชื่อฟังในองค์พระผู้เป็นเจ้า เดินไปตามเสียงเรียกขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยอาศัยพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าแล้ว แม้ว่าจะลำบากตอนต้นในการเดินทาง พบเจอปัญหาและอุปสรรค ขัดใจบ้าง เห็นแล้วทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ลำบากเหลือเกิน จะต้องเข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ จะต้องสวดภาวนา จะต้องทำกิจเมตตา จะต้องยินดีรักรับใช้และให้อภัยทุกๆคน ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ ค่อยๆเดินไปในเส้นทางแห่งการเคารพเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ว่าตอนปลายจะสบาย ลำบากตอนต้น แต่ตอนปลายจะสบาย แต่ผู้ที่ เลือกเดินในเส้นทางของการเชื่อมั่นในตนเอง ฟังเสียงของของตนเอง และยังถูกยั่วยุจากสิ่งของของโลก เขาเหล่านั้นสบายแน่นอนในตอนต้น รู้สึกสุขสบาย กินอิ่มนอนหลับมีสิ่งของบำรุงบำเรอความสุขสบายฝ่ายโลกครบครัน สนองตัณหาของตนเอง ด้วยการจับจ่ายซื้อของด้วยการเที่ยวท่องเที่ยวไป นี่คือความสุขในการมั่นใจในตนเอง แต่ไม่เคารพเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจะสบายในตอนนี้ แล้วก็ลำบากในตอนหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของแต่ละบุคคลว่าจะเลือกเดินเส้นทางสายไหน เพราะว่าชีวิตจำเป็นจะต้องเดินทาง เดินไปสู่จุดหมายปลายทาง จุดหมายปลายทางนี้เหมือนกัน แต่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 ละคนเมื่อไปถึงแล้วจะได้รับการเลือกเข้าไปสวรรค์ หรือไปในที่ที่เราไม่ต้องการแตกต่างกันอย่างแน่นอน ขึ้นอยู่กับคุณธรรมแห่งการเคารพเชื่อฟัง เพราะว่าคุณธรรมแห่งการเคารพเชื่อฟังในพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นคุณธรรมที่ทำให้ชีวิตของตนเองสุข ตนเองสงบ ตนเองสุภาพ ตนเองถ่อมตน ตนเองอ่อนโยนได้ อย่างอิ่มเอิบใจ อย่างเป็นสุขลึกๆในใจ แต่ถ้ามั่นใจในตนเอง เอาให้ได้ดั่งใจ ตั้งตนเป็นใหญ่ ไม่ฟังใคร เสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่ฟัง ไม่ว่าจะมีคำเตือนในพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าอย่างไร ก็ไม่ฟัง คิดว่าตนเองแน่แล้ว ตนเองเก่งแล้ว เขาจะสบายในตอนต้น สักเพียงระยะหนึ่ง แต่จะลำบากในตอนปลาย เป็นระยะเวลาอันยาวนาน และก็เป็นนิรันดร ก็น่าเสียดาย น่าเสียใจถ้าบุคคลเลือกเดินเส้นทางสายผิดนะครับ ก็คิดกันว่าจะเลือกเดินเส้นทางใด เพราะว่าวันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าและองค์พระเยซูเจ้าก็ได้บอกเราแล้วว่าถ้าภายในใจของเรามีความประพฤติผิดทางเพศ การลักขโมย การฆ่าคน การอิจฉาริษยา การใส่ร้ายกัน นั่นก็คือบุคคลที่ตั้งตนเองเป็นใหญ่ แล้วชีวิตจะเดินไปอย่างไร จะไปถึงจุดหมายปลายทางคือเมืองสวรรค์หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของแต่ละบุคคล ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน และเราพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมว่าคุณธรรมแห่งการเคารพเชื่อฟังพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในทุกๆกรณีของชีวิต คือความสุข คือความเบาสบายของชีวิตภายในอย่างแน่นอน สวัสดีครับ